คนอีหยังมาหุ้มหลายแท้นี่แม่ พากันหุ้มอีหยัง หุ้มต่อรองกันติ ได้กันไป
ได้ ได้ ได้
เขาเจ้าให้เท่าใด
ให้ 20,000 กว่าแม่
ให้ 20,000 กว่า
9,500
แม่ลูกถึงไหน
บ่ บ่ แม่เดียว
โอ้ แม่เดียว แม่เดียว
เออ เออ เออ
เอา
โอ้
นี่ครับ
ย เต็มๆ ก็ว่าให้ง่ายเนาะ เร็วๆ นี่
นี่ โอ้ บ่ธรรมดานี่ สี่ห้าคนหุ้มผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียวเลย
หุ้มผู้เดียว เออ เวียดห้าคนนั่นบ่ หุ้มผู้เดียว จนว่านายทุนนายฮ้อยคนไทยนี่หมดเดียวสิเว้า เออ
ย่านแล้ว
เออ นี่
ย่านเวียดแล้ว
เพราะว่าเวียดนี่บ่แม่นน้อยธรรมดา ต่อละโตทีละหุ้มทีละห้าหกคน นี่กำลังต่อรองกัน เวียดกำลังต่อ ได้หรือยัง
ครับ
ได้กันหรือยัง
ได้แล้ว
เออ เออ เท่าไหร่นะราคาซื้อเนี่ย
29,500
29,500 เอา ถือว่าเวียดชนะ
ได้ปะ
เอา ไปคุยกันได้ เออ โอ้ มันหลายคักหลายแน่เวียดไหม พากันหุ้มไหม หุ้มนายฮ้อยผู้เดียวไหมผู้นี้ ฉีดสเปรย์เรียบร้อย ฉีดสเปรย์เรียบร้อย นั่น โอ้ ราคาบ่สูง บ่สูงยังบ่สูง เวียดให้หน่อยเห็นบ่ <laughs> อ่ะ ไปครับผม มานี่ ไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
มีปัญหาอะไรวะ ฮะ
ต่อรองลูก มีปัญหาอะไรวะ แม่ได้ขายแล้วเหลือลูก
เท่าไหร่ไง
นี่
เออ เอารถ คนพื้น
กำลังต่อลูกอยู่ครับ
เอาหม่องเดียวเลยได้
เอาหม่องเดียว
ที่คือผมบ่มีน้ำใจหรอก เอา 5,500 เจ้าสิซื้อก็ซื้อนะ
5,000 โลด
บ่ บ่ บ่
ต่อรอง
บ่ขายดอก ผมเดียวคุณแม่
กำลังต่อรองกันครับ ช่วงระยะนี้
500 นี่แม่นี่ 5,500
นี่ครับ เพิ่นสิเอา 5,500 แต่ว่าผู้ให้ให้ห้า เอาต่อรองกันนะครับผม
5,500 5,500 เอา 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 เอา
เพิ่นว่าผู้ใดเอาก็เอาว่าซั่น เพิ่นสิขาย 5,500 แต่ว่าผู้ซื้อสิให้ 5,000 ครับ ตัวแม่ครับ แม่สาวน้อยเลี้ยงหุ้ยปันทองคำครับนี่
นี่แหละครับ นี่เพิ่นหา